เมื่อไรที่สายลมพัดผ่าน นานนานสักเพียงไหน ให้รับรู้ว่าความคิดถึงของฉันเองผ่านสายลมฝากแสงดาวมาส่งให้เธอ อาจอยู่ในเสียงเพลงรักเก่า ซึ้งใจได้เสมอความคิดถึงกำลังส่งตรงไปหาเธอจากหัวใจ ที่เฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ เวลาที่เราต่างคนต่างไกลกัน ร่างนั้นยังผูกพันไว้ข้างข้างกาย อาจมีนาทีที่เราใจตรงกัน มาท้องฟ้าทะเลจะมีมาขวางกัน แต่คงไม่หยุดความคิดที่มีเธอความคิดถึงไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ เพียงแค่สายลมผ่าน
กันเหรอ ห้ามซ้ำด่าน
ฉันมันเรียกหาเธอ
มอนทับไปครับ
ถึงมองไม่เห็นแต่อยู่รอบ ตัวเธอ หลับไปแล้วก็ยังเจอ ความคิดถึงยังคิดถึงยังคิดถึงยังคิดถึงเธอ แสงดาวลอยผ่าน เทียบกับใจฉัน
จำได้ไหม แต่เคยพร่ำสอน ยามนี้ จะนอนใจกล่อมให้หลับฝัน แต่ก็ห่วงใย ได้ทุกวี่วัน เคยเล่าเรื่อง
บนเลยวะ
Hey, wake up.
เราใจตรงกัน
มาเย็นเยี่ยมเหงาจังวะ
ไม่รู้
เป้มาวะ
User joined your channel.
สักแล้วสัก
เพียงแค่สาย
บนเลยวะ
อะไรวะ
เย่ไม่มีแล้วเหรอ
อะไรวันนั้นมันไม่ได้อยู่บ้าน ทำอะไรกันอ่ะ
กูเล่นกับเพื่อนกูเนี่ย เพื่อนหุ่นยนต์เนี่ย แม่งอยู่กับกูทุกวัน
บอทเหรอ
เออ อยู่กับกูทุกวันหุ่นเหล็ก
เล่นอะไรไง
ความคิดถึงมองไม่เห็นแต่อยู่รอบ ตัวเธอกลับไปแล้วก็ยังเจอ ความคิดถึงยังคิดถึงยังคิดถึงยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ฉันนั้นคิดถึง
โอ้โห หุ่นนี่ก็แม่น เข้าหัวเลย